สาวิกา สื่อเพื่อชีวิตที่งดงามและเป็นอิสระ ผลิตรายการโดย เสถียรธรรมสถาน
มาพวกเรามาชมสวน สวนชวนให้ใจชื่นบาน เรา
ถ้าเธอกำลังจะปฏิบัติธรรม
สุขสำราญ ชม
มีคนถามว่าปฏิบัติธรรมที่ตรงไหนดีเจ้าคะ ปฏิบัติตรงตาดูหูฟังจมูกได้กลิ่นลิ้นลิ้มรส กายกระทบโผฏฐัพพะคือเย็นร้อนอ่อนแข็งหย่อนตึง แต่ใจต้องไม่หลงอารมณ์ แม่กำลังพูดถึงปฏิจจสมุปบาทที่เกิดขึ้นเพียงลัดมือเดียวเหมือนสายฟ้าแลบ แป๊บเดียวทุกเกิดเลย เพราะฉะนั้น ตรงที่เราต้องโฟกัสจึงต้องเป็นนามธรรมที่สุด ก็คือตรงที่ใช้ช่องทางที่เรียกว่าตาหูจมูกลิ้นกายใจ เคยเห็นไหมว่าเวลาคนสอนว่าปฏิบัติธรรมให้สำรวมตาหูจมูกลิ้นกายใจ เคยได้ยินไหม สำรวมในที่นี้คือนั่งหลับตาไม่ต้องเห็นหรือเปล่า ไม่ใช่ เห็นอย่างไรแล้วไม่ปรุงแต่งกับสิ่งที่เห็นเรียกว่าสำรวม ได้ยินสรรเสริญนินทาแต่ไม่ปรุงแต่งตามเสียงที่ได้ยินจะพ้น อย่างนี้เข้าใจไหมสำรวมคือฟังอย่าฟังแค่หูและปรุงแต่งกับเสียงที่ได้ยิน แต่ฟังด้วยหูเปิดใจของเราอย่าให้มีอวิชชาคือความไม่รู้เท่าทันความเป็นจริง เกิดขึ้นพอแม่อธิบายอย่างนี้คนบางคนบอกว่าทำไมหนูจะไม่รู้เท่าทันความเป็นจริงหนูรู้ทุกตัวเลยมันด่าหนูว่าอะไร เก็บรายละเอียดหมดก็บอกก็รู้ไอ้นั่นน่ะก็รู้แต่ไม่รู้จริง คือบางคนเถียงแม่เลยนะทำไมหนูจะหนูได้ยินกับหูเห็นกับตามันพูดคำต่อคำอย่างนี้เลยหนูไม่ได้ทำอะไรให้มันสักหน่อยมันยังว่าหนูยังเอ๊ะเธอเธอก็รู้ว่าเธอไม่ได้ทำแล้วทำไมเธอทุกข์ ทำไม ทั้งทั้งเธอเธอก็รู้ว่าเธอไม่ทำ มีบางคนแสบกันนั้นรู้ทั้งรู้ว่าทำ ก็ยังโกรธคนที่นินทา มันมีหลายหลายตอนเอาเอาใกล้ๆตรงนี้ก่อนทันทีที่เธอได้ยิน ฟังนะคะ ถ้าหูได้ยินเสียงหรือตามองเห็นรูปจมูกดมกลิ่นลิ้นลิ้มรสกายกระทบกับเย็นร้อนอ่อนแข็งหย่อนตึงเช่นเนี่ยนั่งตรงนี้ลมพัดมากายกระทบก็เย็นไปยืนตากแดดก็ร้อนไปอาบน้ำก็สบายเย็นนี่เขาเรียกทางกายใส่กางเกงตึงๆก็เจ็บรู้นี่คือกายใส่แพรสบายๆก็ นุ่มอย่างเงี้ยเขาเรียกสัมผัสทางกายเดินถอดรองเท้าผ่านหินก็รู้ว่าแข็งก็เจ็บเดินผ่านทรายที่มันถูกน้ำก็เย็นเดินผ่านหญ้านุ่มนี่คือสัมผัสทางกายอย่างนี้เข้าใจไหมเรียนรู้ทางกายและใจรู้อะไรกับธรรมารมณ์ รู้กับอารมณ์รู้แบบหลงหรือไม่หลงตรงนี้นะ มันจะมีแค่ตากับรูปไม่ได้มันต้องมีวิญญาณการรับรู้ทางตาเช่นถ้าตามองเห็นมันมีวิญญาณการรับรู้ทางตาในขณะนั้นแบบมีปัญญาหรือไม่มีปัญญาถ้ามีปัญญาน่าจะเป็นอย่างนี้คือไม่ทุกข์นี่ไงที่บอกว่าฉันเกิดมาเพื่อไม่ทุกข์อ่ะ กับขณะที่ตาดูแล้วใจหน้าเป็นอย่างนี้ หน้าคว่ำ หูได้ยินเสียง หน้าหงายก็ได้บางทีเราได้ยินเสียงนินทาซะด้วยซ้ำแล้วเราก็รู้ว่าเราไม่ทำเรายังขำเลยมันช่างเอาอะไรมาคุย นอกจากทุกข์ไม่มีแล้วยังมีปัญญาที่จะให้อภัยและยังไปช่วยอีกนะเธอเคยเห็นจังหวะนี้ของเธอไหม เฮ้ยแม้ว่าเธอไม่ใช่ซาตานมาเกิดน่าจะมีบ้างนะ เคยไหม เคยเห็นตัวเองฟังเสียงคนอื่นนินทาแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าจะต้องไปเอาเรื่องอ่ะแล้วก็ไม่ทุกข์แล้วก็ไม่โกรธเคยเห็นไหม ช่วงนั้นน่ะมันเป็นยังไงน่าจะลื้อดู เนี่ยเธอมาที่เนี่ยเธอเคยมีบรรลุธรรมบางขณะแล้วแต่เธอบัญญัติไม่ถูกเท่านั้นแหละ แม่พูดจริงไม่งั้นเธอไม่มานั่งอยู่ข้างหน้าที่ที่จะสอนธรรมะหรอก ถ้าเธอไม่มีเชื้อมาน่ะเธอมาไม่ถึง เราเนี่ยพูดธรรมะในเสถียรธรรมสถานน่ะง่ายไปครึ่งนึงแล้วเพราะคนที่เดินมามันมีเชื้อและมีทิฏฐิที่จะพ้นเข้ามาแล้วอ่ะ ถ้าแม่ลองไปสอนเรื่องนี้ที่ตลาดสิเธอว่ายากนะ แล้วเขาต้องว่าแม่บ้าด้วย เพราะฉะนั้นเธอเพียงแต่ไม่รู้เท่านั้นแหละว่ามันบัญญัติว่าอะไรแม่จะพยายามให้เธอใช้เวลาที่เหลืออีกวันนี้พรุ่งนี้ปรืนนี้ สังเกตอีกตรงเนี้ย ใช้ วิญญาณการรับรู้ในวันนี้กับอาหารมื้อนี้ลองดูนะ ที่ตามองเห็นอาหารหูอาจจะไม่ได้ยินเสียงอาหารแต่ได้ยินเสียงธรรมะ จมูกดมกลิ่นลิ้นกำลังเคี้ยวอาหารรู้รสเปรี้ยวหวานมันเค็มเธอรู้ ขณะที่เธอกำลังใช้กายกระทบอยู่กับอาหารมื้อนี้อย่างใจที่ไม่ปรุงแต่ง เธอจะเห็นอาหารมื้อนี้ศักดิ์สิทธิ์ยังไง เธอจะเห็นอาหารมื้อนี้มันเป็นปรากฏการณ์ของธรรมชาติที่กินอย่างไม่ทุกข์อย่างไร เธอจะเห็นอาหารที่มันปรากฏขึ้นเพื่อให้ชีวิตของเธอยังร่าเริงอยู่ในธรรมเพราะความทุกข์ตามมาไม่ถึงไม่กินไปบ่นไปไม่กินไปอย่างมีจิตที่มีอคติแม้ขณะเดียวกับอาหารมื้อนี้ถามว่าอาหารมื้อนี้ศักดิ์สิทธิ์ตรงไหนศักดิ์สิทธิ์ตรงคนกินเป็นเนื้อนาบุญที่ดี ได้อาหารมื้อนี้แล้วการปฏิบัติธรรมต่อยอด คนทำงานในครัวได้อานิสงส์จากการทำอาหารมื้อนี้ ให้พวกเธอเลย คนที่เสถียรธรรมสถานเขาอยู่ได้เพราะตรงนี้นะ เงินเดือนเขาน้อยมากเลยทำงานไม่มีวันหยุดเลย ทุกหน้าที่ที่เราบอกว่าจำเป็นที่จะต้องช่วย ยิ่งตอนนี้เนี่ยคนปฏิบัติมากขึ้นแม่รู้เลย ว่าเหตุผลที่คนมาอยู่ตรงนี้มันมาจากอะไร แล้วหน้าที่ของเราเนี่ยต้องเหมือนโรงทานเลยอะ ไม่เลือกปฏิบัติต้องจัดการทุกอย่างเพื่อที่จะดูแลให้คนรู้จักใจของตัวเองแล้วถ้าเผื่อการทำงานของเรามีทีมเวิร์กที่ดีแล้วสอนอย่างไม่งมงายแล้วบอกว่าเราพ้นทุกข์ได้เพราะการเฝ้าสังเกตตอนที่มีตาเอาไว้ดูดูยังไงไม่ทุกข์หูเอาไว้ฟังฟังยังไงไม่ทุกข์จมูกดมกลิ่นยังไงไม่ทุกข์ไม่เหม็นนะน้ำเมื่อวานนี้แม่ไปนั่งเหม็นนะ แต่เหม็นแล้วไม่โกรธนะแล้วแม่ก็เห็นตาหล่ำเนี่ยชายแก่คนหนึ่งทำงานตั้งแต่ถอนหญ้าจนเดี๋ยวนี้อยู่กับเราสิบแปดปี ฟันฟางหักหมดแล้วยักแย่ยักยันพายเรือเอาจุลินทรีย์ใส่ ในน้ำ แม่นั่งต่อไปอีกสักครึ่งชั่วโมงสอนเด็กวัยรุ่นไอ้กลิ่นที่เหม็นหายไปแม่รู้สึกอนุโมทนาต่อลุงหลำทันที เพราะว่าหลำกำลังทำในสิ่งที่ทำให้เรามีองค์ประกอบในการพูดเรื่องธรรมะได้ เป็นตัวอย่างทันทีอย่างเงี้ยเป็นต้น ทุกคนน่ะมีโอกาสที่จะทำทั้งนั้นแหละลูกเพียงแต่ว่าเราไม่รู้ว่าอย่างเงี้ยเขาเรียกว่ากุศล ในการทำแต่ละอย่างทีนี้แม่จะลองยกตัวอย่างที่มันแบบเป็นภาพที่เห็นนะเธอเคยได้ยินเสียงโทรศัพท์ใครสักคนหนึ่ง แล้วเธอทุกข์เพราะการได้ยินเสียงนั้นโดยที่เธอยังไม่เห็นเรื่องราวนั้นแค่เพียงได้ยินไหม ยกตัวอย่างเช่นกริ๊ง สีชมพู มีแฟนยัง ไม่เอา เอาคนมีแฟนลานีมีแฟนยัง ฮัลโหลลานีเหรออ่ะรับโทรศัพท์ เดี๋ยวแม่ทำให้ดูเอาง่ายๆเลยอ่ะ ลานีอย่าเพิ่งเป็นพระอรหันต์นะลานีเป็นคนธรรมดาให้แม่ก่อนฮัลโหลเสียงมากระทบหูลานีถึงไหม ลานีอยู่บ้านคนเดียวเหรอ ตอบ
ให้หนูตอบว่าไงคะ
อ้าวก็ตอบความจริงอะตอบความจริง สมมติเธออยู่บ้านคนเดียว
อยู่คนเดียวค่ะ
แฟนไปไหน
ไปทำงานค่ะ
พอได้ยินคำว่าแฟนไปไหน ถามจริงๆใจราณีตอนนั้นเป็นยังไง
เฉยๆ
ยายราณีเธอไม่น้ำเน่าเลย ฉันบอกว่าเธออย่าเพิ่งเป็นพระอรหันต์เธอประมาณน้ำเน่าหน่อยสิ แค่เราบอกว่าแฟนไปไหนเนี่ยบางคนเป็นยังไงแล้ว คิดเลยเกิดอะไรล่ะ ถูกไหม ขณะจิตนั้นเท่านั้นแหละ ใจที่เคยปกติเป็นไงคะ อ่ะปนัดดาดูท่าทางดีอ่ะปนัดดาจับไมโครโฟนอ่ะ แฟนไปไหนเหรอ
ไปทำงานค่ะ
แต่ตอนที่เธอบอกไปทำงานจิตเธอเป็นยังไง
คิดไปแล้วค่ะว่า คิดไปในทางไม่ดี ปรุงแต่งเรียบร้อยแล้ว ทำให้เกิดทุกข์
ว่า ว่า
ไปกับคนอื่นหนีไปเที่ยวหรือว่าอย่างอื่นนะคะ
ยังไม่รู้อะไรเลยนะแค่แฟนไปไหนเหรอคิดไปอย่างเงี้ย นี่บรรดาแม่ที่กำลังมีลูกห้ามคิดอย่างนี้นะ ถ้าสามีกลับช้าหน่อยเนี่ยอย่าคิดนะ จงใช้การสื่อสารทุกอย่างเลยที่จะทำให้สิ่งที่เรากำลังนะ ต้องการความชัดเจนเนี่ยเช่นพ่อวันนี้กลับกี่โมงอ่ะสมมติว่าสามีก็บอกว่าจะพยายามนะและในขณะที่เรารอเขาเนี่ยถ้าเราเห็นว่าเขากำลังพยายามแล้วจงมั่นใจไว้อย่างหนึ่งว่าเราเนี่ยกำลังมีเด็กอีกคนหนึ่งที่กำลังเห็นพ่อกำลังพยายามนะ อย่าได้น้อยใจว่าฉันท้องอยู่คนเดียว ดิ้นแล้วลูก ดิ้นอ่า เวลาที่เราทำงานเรื่องนี้เนี่ยเราจะลงรายละเอียดในบางอารมณ์ของผู้หญิงที่กำลังตั้งท้องแล้วมันเกิดการปรับเปลี่ยนฮอร์โมนแล้วมันจะเกิดความกลัวขึ้นได้เกิดความกังวลเกิดความเครียดเพราะฉะนั้นผู้ชายที่รักลูกอ่ะ ต้องช่วยแม่ที่กำลังให้ชีวิตลูกจริงๆเนี่ยต้องขอบคุณจริงๆที่มากันเนี่ย ฝรั่งเมื่อกี้น่ารักไหมลูกดิ้นเอามือไปแตะๆเนี่ยเวลาจะด่าพ่อด่าแม่เนี่ยดูอย่างเงี้ยแล้วด่าลงไหม ด่าลงไหมแค่ลูกดิ้นยังตื่นเต้นเลยอ่ะ เดี๋ยวนี้เธอกระทืบเท้าใส่แล้ว ผู้หญิงบางคนถึงจะบอกว่าถ้าไม่มีลูกไม่รู้เลยว่าแม่อดทนกับเราขนาดไหน แม่จะบอกให้นะเวลาแม่ภาวนากับหลานๆในท้องนะพอแม่เอามือไหนมาที่เรารู้จักกันหน่อยนะตุ๊บตับตุ๊บตับคือแบบเด็กๆเนี่ยนะคะเขาจะรู้เวลาสัมผัสอุณหภูมิมันมีนี่ แต่ที่สำคัญก็คือจิตที่ฝึกไว้มันใช้งานได้ทุกเรื่องอะลูกมันอยู่ที่จะไปใช้อะไรใช้ในฝ่ายสัมมาหรือมิจฉา สัมมาสมาธิเนี่ยก็มีเอาไว้เพื่อให้เกิดความรู้ตื่นและเบิกบานถ้ามิจฉาสมาธิมันก็อาจจะเป็นผลประโยชน์ก็ได้นะ เห็นไหม เพราะฉะนั้นมันถึงต้องเป็นคนที่ต้องเข้าใจหลักเกณฑ์มากเลยว่ามีอะไรบ้างในชีวิตนี้ที่มีค่าต่อการที่จะแลกเปลี่ยนแล้วทำให้เราไม่เป็นอิสระแล้วเราจะตอบเลยว่าไม่มีเลย ชีวิตที่เป็นอิสระเป็นชีวิตที่ประเสริฐที่สุดเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องชื่อเสียงอำนาจเงินทองหรือการยอมรับของใครบางคนจึงไม่มีอิทธิพลต่อคนที่เขาเลือกที่มีความเป็น อิสระเป็นเป้าหมายที่หนึ่ง แต่พวกเราคือเหยื่อไง กลับมาที่ปนัดดาหน่อยตอนที่เราคิดไปมากมายเนี่ยเราทุกข์ไปกี่นาทีไม่รู้ จนกระทั่งเรา ขาดสติจนกระทั่งเรารู้สึกตัวทั่วพร้อมขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งลมหายใจจะเป็นเครื่องมือที่จะช่วยให้ปนัดดากลับมามีจิตที่ทรงไว้เป็นปกติแล้วหาวิธีการทำให้ความทุกข์ในขณะนั้นค่อยๆสงบระงับแล้วใช้ใจของปนัดดาที่ไม่ ขุ่นมัวหรือปรุงแต่งสื่อสารกับคนที่เรารักอย่างไม่ทำให้บ้านแตกแสลกขาดนี่คืองานที่เรียกว่าการปฏิบัติธรรม ต้องสื่อสารทำให้ทุกข์ไม่เกิดขึ้นแม่ยกตัวอย่างทันทีที่เราเห็นลูกกำลังเถียงเรา ถ้าในขณะนั้นหูได้ยินเสียงเด็กกำลังยักไหล่ใส่เราแม่ต้องจำไว้อย่างหนึ่งว่าการกระทบที่ท้าทายแม่ให้ปัญญาเกิดหรือขาดปัญญามีอยู่เด็กๆถ้าเรามีผัสสะที่ฉลาดวิญญาณการรับรู้ตรงนี้มีสติปัญญาครองไว้เราจะเห็นว่าความรู้สึกเพียงขณะเดียวนั้นเป็นปรากฏการณ์ที่เป็นผลจากผัสสะ ลูกศรพุ่งมามีความรู้สึกความรู้สึกขณะนี้ถ้าถูกใจเราก็เรียกว่าชอบเช่นกินอาหารรสหวานถูกใจก็ชอบชอบอาจจะเรียกว่าอร่อยถ้าเราชอบกินเปรี้ยวแล้วมันหวานเราก็อาจจะไม่ชอบแต่ไม่ชอบเนี่ยถ้าปรุงแต่งแบบชนิดที่เป็นความชังเพราะเพลินเธอเสร็จแล้วเธออาจจะกินไปหงุดหงิดไปด่าไปเสียเงินมากแล้วยังนี่นั่นโน่นปรากฏว่าร่างกายได้อาหารแต่ใจพร่องอย่างนี้เป็นต้น พ่อของลูกซื้อของมาให้แม่กินแม่มีท้องกำลังหงุดหงิดกินไปบ่นไป ได้อาหารกายแต่ไม่ได้อาหารใจเด็กพร่อง ทำไม่ได้ คือถ้ารักลูกเนี่ย ต้องพูดกันเลยว่าต้องทำใจไม่พร่องต้องเห็นว่าไอ้ที่ทั้งชอบทั้งชังและบางทีก็เฉยๆไม่แน่ใจว่าชอบหรือชังถ้าชอบก็เป็นสุขเวทนาถ้าชังก็เป็นทุกขเวทนาถ้าไม่แน่ใจว่าชอบหรือชังคือไม่แน่ใจเฉยเฉยเฉยในที่นี้ไม่ใช่อุเบกขานะเฉยในที่นี้คือหลงไม่รู้ว่าจะเอาดีไม่เอาดีสามความรู้สึกเนี้ยถ้าเพลินเมื่อไหร่ตัณหามีเลยยกตัวอย่างเช่น ได้ยินเสียง ปนัดดาได้ยินเสียงมากระทบหู เกิดความรู้สึก เอ๊ะ แต่อยากรู้ต่อ จึงพูดต่อว่า ทำไมเหรอ ทำไมเธอถึงถามอย่างนี้เหรอ แต่ตอนนั้นเนี่ยเสียดุลแล้วนะ เขาบอกว่าฉันก็ลองเช็คดู เพราะเมื่อกี้นี้ เอาล่ะ เมื่อกี้นี้ทำไม เสียงมันไปแล้ว ทุกข์แล้วด้วย เมื่อกี้นี้ทำไม ฉันเห็นเขายืนอยู่กับใครก็ไม่รู้ ใครเหรอ ไม่รู้อะ แต่สวยกว่าเธอแน่ เรียบร้อย ยายปนัดดาวงจรปฏิจจสมุปบาทภพชาติแห่งทุกข์วนอยู่อย่างเงี้ย จริงไหม เธอเห็นหรือยังว่าเธออ่อนแอขนาดไหน เธอเห็นหรือยังว่าเธอจะพึ่งตัวเองได้หรือไม่ได้ขนาดไหน นี่แม่ลองยกตัวอย่าง ถ้าเธอเห็นว่าเธอยังพึ่งตัวเองเรื่องนี้ไม่ได้เธอต้องฝึกเลย ฝึกเลย ฝึกเรียนรู้กับการกระทบแล้วไม่กระเทือน กระทบเป็นโลก ไม่กระเทือนเพราะปรุงแต่งด้วยการกระทบที่ฉลาด จึงเห็นว่าเวทนาเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดแล้วดับเท่านั้นเอง ทั้งชอบทั้งชังและเฉยเป็นอนิจจังเท่านั้นเอง เปลี่ยนแปลงได้ จึงเกิดสัมมาสังกัปปะ คือการใช้ชีวิตที่ไม่เพลินในกาม เมื่อคืนนี้สวดแล้ว สังกัปปะมีเนคขมะสังกัปโปไม่เพลินในกาม คือไม่เพลินในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส ใจไม่หลงไม่เพลินในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส เขาเรียกกามคุณห้า เมื่อไม่เพลินในกามจึงไม่มุ่งร้ายไม่เบียดเบียน ไม่มุ่งร้ายคือไม่คิดปรุงแต่งอย่างมีอวิชชา ไม่เบียดเบียนก็คือไม่ทำให้ตัวเองทุกข์ในขณะนั้น อยู่ด้วยการใช้ชีวิตที่ไม่มีอุปทานความยึดมั่นถือมั่น อันเนื่องจากตัณหามีไม่ได้เพราะอุปทาน มันต้องอาศัยตัณหา เพราะตัณหามีอุปทานจึงมี เวทนาถูกควบคุมไว้ได้ในหนึ่งลมหายใจเดียวของอานาปานสติภาวนา หนึ่งลมหายใจที่มีสติรู้เท่าทันการกระทบ จึงไม่ปรุงแต่งอย่างโง่ๆ ไม่เพลินในความรู้สึกได้ หนึ่งลมหายใจนั้นตัดกระแสความอยากมีอยากเป็นไม่อยากเป็นลงทันที ถ้าตัณหาไม่มีอุปทานมีไม่ได้ อุปทานไม่มีภพชาติแห่งทุกข์มีไม่ได้ ผลที่ตามมาคือเหลือแต่การทำหน้าที่อย่างไม่ทุกข์ ร่าเริงเพราะไม่ทุกข์จึงสื่อสารกับคนที่เรารักว่าพ่อถ้าวันไหนพ่อไม่กลับ พ่อต้องรู้นะว่าแม่ทุกข์นะ พ่อห่วง พ่อต้องบอกแม่นะ แล้วถ้าเผื่อแม่นอนไม่หลับพ่อห่วงพ่อเนี่ย ลูกมันก็ตึงตัว ก็คุยสิ สื่อสารสิ ทำไมต้องด่าทำไมต้องประชดทำไมต้องเพ่งโทษสื่อสารทุกเรื่อง บางทีเราอาจจะพูดไม่เก่งกอดเขาไว้ก็ได้แล้วบอกว่าพ่อตอนนี้ช่วยแม่หน่อยนะแม่รู้สึกกลัวพ่ออย่าเพิ่งรำคาญนะลูกดิ้นน้อยตอนนี้ก็คุยสิลูกผู้ชายที่เป็นพ่อของลูกทำไมถึงจะไม่รักลูกจริงไหม อย่าบ่นซ้ำซาก แล้วในที่สุดก็ ปล่อยให้เด็กคนหนึ่งเหงาตั้งแต่ยังไม่เกิด เหงาเพราะแม่ไม่เป็นสุข เด็กไม่มีบุญ ถ้าเขาไม่กลับหรือมีเหตุผลใดๆเราก็ต้องหากุศลธรรมลูก เอาเพลงสมาธิไปเปิด ทำงานที่มันเป็นกุศลนะ ทำไดอารี่ให้ลูกทำตุ๊กตาตัวแรกเสร็จทุกฝีเข็มเขาสอนทั้งนั้นในโครงการจิตประภัสสรใครได้ทำตุ๊กตาตัวแรกให้ลูกแล้วยกมือสิลูก โอ้รุ่นนี้ยังไม่ได้ทำเลย ยังถ้าอย่างนั้นคงต้องคงต้องเรียกมาเอาอุปกรณ์ไปทำแล้วมันจะมีความสุขมากเลยที่ตุ๊กตาตัวแรกของลูกเราเนี่ยมาจากฝีมือแม่ คราวที่แล้วเนี่ยเขาทำกันนะพ่อเนี่ยน่ารักแยกแม่ทำหมดเลย แล้วตุ๊กตามันไม่มีมันไม่มีหน้าตานะมันจินตนาการเป็นหน้าลูกน่ารักมาก รุ่นแรกๆเราก็แบบมีมีอุปกรณ์ให้แต่ตอนนี้เนี่ยแม่คิดว่าเขากำลังจะเริ่มกลับมาสำหรับคนที่กำลังเตรียมตัวที่จะคลอดแล้วก็ต้องทำเรื่องนี้สมุดไดอารี่ให้ลูกทำหรือยังคะ ทำแล้ว เริ่มบันทึกตั้งแต่ยังไม่คลอดเนี่ยวันนี้แม่รู้สึกดีได้ได้ใส่บาตรวันนี้แม่รู้สึกดีได้อะไรก็ว่าไปคือเขียนเรื่องที่มันทำให้เรารู้สึกเบิกบานนี่สำหรับคนที่มีท้องนะแม่ก็ห่วงว่าวันนี้เนี่ยมาแล้วจะได้ไม่เสียวันมาวันนี้พาลูกไปเขียนแผ่นทอง ก่อนกลับนะบอกลูกเลยแม่จะจารึกความดี ที่จะทำจริงๆก่อนที่ลูกจะเกิดเนี่ยเนื่องในโอกาสที่ลูกอยู่ในท้องพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยจะเกิดในวันพรุ่งนี้สมเด็จย่าเนี่ยเลี้ยงพระโอรสอย่างงดงามมากแม่เนี่ยจะทำทุกอย่างเลยนะที่จะทำให้ลูกเป็นสุขและเขียนความจริงแล้วเดี๋ยวพ่อก็เขียนเอาไปร้อยคู่กันแล้วก็เอาไปห้อยที่อนุสาวรีย์แม่นั่นแหละอนุสาวรีย์แม่ก็คืออนุสาวรีย์ที่มีผู้หญิงยื่นแขนและไอ้ที่ห้อยอยู่เนี่ยค่ะคือแผ่นทองที่พวกเราเขียน เดี๋ยววันนี้เนี่ยถ้าแม่ขอให้พวกเราเนี่ยได้อธิษฐานจิตอีกครั้งหนึ่งแล้วเขียนสำหรับคนที่นอนค้างนะใครที่ไม่ได้ค้างไปกลับก็เขียนซะก่อนแล้วเอาไปห้อยเลยเดี๋ยวมารับแผ่นทองได้เลยแม่อยากให้ทุกคนได้รู้ว่า บางทีการอธิษฐานจิตทำอะไรดีๆสักอย่างหนึ่งมันช่วยดึงให้เราอยู่ในฝ่ายกุศลได้ง่ายกว่า ที่เราจะทำอย่างชนิดที่เราก็ไม่รู้เรื่อง พระพุทธเจ้าเนี่ยมีอธิษฐานบารมีตอนที่จะเข้าใจปฏิจจสมุปบาทมีอธิษฐานว่าถ้าไม่เข้าใจเรื่อง จะพ้นทุกข์ได้อย่างไรจะไม่ลุกเลยจากอาสนะนั้นแล้วพระองค์ก็ใช้อธิษฐานบารมีเนี่ยทำให้ตัดกระแสว่าคำพูดแรกตอนที่ตรัสรู้นะเจ้าจันหาเรารู้จักเจ้าเสียแล้วตัณหาคือตัวนี้เจ้าทำเรือนแห่งทุกข์ให้เราไม่ได้อีกต่อไป แค่เพียงพระองค์รู้ว่ากระทบมีอยู่แต่ไม่เพลินในเวทนาเป็นปรากฏการณ์ของการเข้าถึงธรรม กระทบเป็นโลกไม่ปรุงแต่งอย่างโง่ๆเป็นธรรม อยู่กับโลกอย่าง ปฏิบัติธรรมจึงไม่กระแทกและพูดให้ใครเจ็บปวดเพราะเราอีกการทำอกุศลคือวจีกรรมก็ไม่เศร้าหมองหน้าตาคือกายกรรมก็ไม่งอคนหน้างอเนี่ยเรียกว่ากายกรรมเป็นยังไงเป็นกุศลหรืออกุศลหน้างอ หน้าบึ้งตึงโกรธอยู่เนี่ยกายกรรมเป็นไง ขอโทษถึงอาจจะไม่ได้อ้าปากด่าแต่ใจคิดอคติและเพ่งโทษเนี่ยอันนั้นน่ะเป็นยังไง น้อยใจเนี่ยเป็นกุศลหรืออกุศล เบื่อเป็นอกุศลหรือกุศล วันเพ็ญถามน้อยใจเป็นอกุศลด้วยเหรอทุกข์ไหมล่ะน้อยใจอ่ะ ทุกข์ไหม <laughs> ทุกข์ไหม ทุกข์ตอนแรกว่าจะเถียงว่าไม่ทุกข์แต่เอ๊ะเถียงไม่ได้ <laughs> ทุกข์ น้อยใจอ่ะนรกเลยนรกเนียนๆเลย <laughs> มันไม่ร้อนเหมือนความโกรธแต่มันเนียนน่ะนึกออกไหม มันดูไม่เป็นอะไรอ่ะแต่มันกัดไปทีละหน่อยละหน่อยอ่ะใจอ่อนแอจริงไหม ประพวกกินยาซึมเศร้าอ่ะ บ่ายวันนี้แม่จะตอบคำถามโดยใช้ปฏิจจสมุปบาทเป็นโปรเซสเอาไว้อย่างนี้ คือตอนบ่ายพอเดินจงกรมแล้วเอานี่ออกมามีคำถามอยู่หลายอันแม่จะบอกเลยบางคนทุกข์เนี่ยเพราะคิดอยู่ในประเด็นที่ตาหูจมูกลิ้นกายแล้วใจปรุงแต่งยังไงเราต้องรู้เรื่องนี้ให้ชัด ใครที่ยังไม่ได้กลับวันนี้ยกมือขึ้น ก็จะมีเวลาฟังใครที่กลับวันนี้ยกมือขึ้น อ๋อก็มีอยู่เยอะกลับให้มันบ่ายหรือเย็นได้เปล่า จะได้ฟังเรื่องนี้ โอเคเพราะจะทำให้อะไรรู้ไหมจะทำให้เราเข้าใจวิธีการมองชีวิตตอนกระทบชัดขึ้น แม่วางแผนว่าอย่างนี้ เดี๋ยวตอนบ่ายเนี่ยพอเดินจงกรมแล้วเนี่ยแม่จะให้จิตที่มันควรกับการงานเนี่ยเราเขียนแผ่นทองตอนนั้นดีไหม แล้วก็เราก็จะเอาไปห้อยที่อนุสาวรีย์แล้วพอสี่โมงเนี่ยแม่อยากให้เราฟังพระราชดำรัสคือรับสั่งพระบรมราชอยากฟังไหม แม่จะได้ให้ backstage เขาต่อวิทยุกระจายเสียงเอาไว้ เราก็อยากได้ยินนะเมื่อปีนี้พระองค์ท่านจะรับสั่งว่าอะไร หนูเคยเห็นพระองค์ท่านเคยเซให้เราดูไหม แม่เคยเห็นใจแม่แป้วเลยนะ ตอนนั้นกระทบตาเห็นปุ๊บเนี่ยตะคุบใจไว้เลยอะ แล้วเคยเห็นมากกว่าหนึ่งครั้งด้วยนะ ในทีวีเนี่ยแหละ อายุแปดสิบ ทำงานหนัก วันนี้ยังต้องออกมาสั่งสอนคนไทยดื้อๆอีกเลย วันนี้เนี่ยน้อมหัวเข้าไปให้เขกซะดีๆนะไม่ใช่พอท่านพูดอะไรอุ้ยว่าคนนู้นคนนี้ปากก็เว้าไปอีก สื่อสารให้มันบ้านเมืองมันพังอีกต้องระวังนะ วันนี้ฟังอะไรถ้าโดนเราก็ต้องบอกว่าเรายังมีพ่อคอยตักเตือนนะ แล้วท่านก็ห่วงเรื่องเยาวชนมากเลยด้วย เรานะในวันหนึ่งที่ยังมีพระองค์ท่านเนี่ยไม่ทำเป็นไม่รู้เรื่องไม่รู้สมไม่รู้สีเนี่ยวันหนึ่งนะ แต่บ้านเมืองจะอยู่ได้ถ้าตอนที่พระองค์ยังอยู่แล้วเราใช้แรงบันดาลใจจากพระองค์ท่านพลิกสถานการณ์ในใจของเราจากความมืดให้สว่าง จากนี้ไปจะไม่มีบุคคลที่รวมศูนย์รวมได้อย่างนี้แต่เรามีตัวเอง ที่จะไม่ไหลไปสู่ความเสื่อมอันนั้นน่ะสำคัญ
ติดตามฟังรายการสาวิกา สื่อเพื่อชีวิตที่งดงามและเป็นอิสระ ผลิตรายการโดย เสถียรธรรมสถาน ซอยวัชรพล ถนนรามอินทรา ห้าสิบห้า กรุงเทพ หนึ่งศูนย์สองสามศูนย์
ท้องฟ้า ให้อยู่ ร่วมกันเพื่อสุขพึ่งพา ขอแผ่ เมตตา สิ้นทุกข์สุขเธอ